เรามาอัปเดตตู้น็อกดาวน์กันนะคะ อันนี้ลูกค้าขยายขนาดนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ1ห้องนะคะ เป็นตู้ขนาด 3.5 คูณ 6 เมตรนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เมตร 40 คูณเมตร 50 นะคะ ตรงนี้ช่วงหลังตู้ อันนี้จะเป็น ลูกค้าจะใช้เป็นออฟฟิศสำนักงานนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กแข็งแรงค่ะ อันนี้เร่งประกอบนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเข้าไปส่งมอบกับลูกค้านะคะ เพื่อทำการติดตั้งต่อ ที่หน้างานอีกนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ลูกค้าจะมีออเดอร์เพิ่มก็คือ ทำให้กันสาดด้านหน้านะคะ ยื่น2 เมตร 50ค่ะ ก็เลยจะต้องไปติดตั้งหน้างานต่อ มีทีมงานธนอนันต์นะคะ เร่งประกอบก็จะพื้นที่ รกนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ในขั้นตอนระหว่างการผลิต เราจะใช้วัสดุผนังแล้วก็ฝ้าใช้เป็นผนังชนิดพาเนลทั้งหมดนะคะ จะเป็นฉนวนกันความร้อนค่ะ ก็คือลดอุณหภูมิได้ดีนะคะ อากาศร้อนแบบนี้ต้องใช้แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ แล้วก็ลดเสียงลดความร้อนได้ดีค่ะ แล้วก็ทำให้เราประหยัดพลังงานประหยัดไฟฟ้านะคะ แอร์ก็ไม่ต้องทำงานหนักนะคะ ช่างนะคะ กำลังลุยงานกัน ส่วนลักษณะภายในตู้นะคะ ก็ พื้นก็จะเป็นปูด้วยแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะคะ หนา 16 มิลค่ะ แข็งแรงค่ะ กระโดดก็ ไม่ยวบนะคะ แข็งแรงค่ะ รับน้ำหนักได้ ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เตรียมส่งมอบ นะคะ ผลิตแล้วก็เตรียมส่งมอบลูกค้าอีก 2 วันนะคะ โดยประมาณนะคะ ขึ้น ผนังอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นเก็บรายละเอียด เก็บฉาก เก็บซิลิโคนนะคะ เพื่อความสวยงาม กว้างขวางค่ะ เหมาะกับ ลูกค้าไปวางพื้นที่ข้างบ้านหรือว่าในสวนก็ได้นะคะ เป็นออฟฟิศน็อกดาวน์แล้วก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะคะ ตรงนี้ สะดวกสบายนะคะ เป็นโค้ง ของเรามีห้องเย็นด้วยนะคะสำเร็จรูปนะคะ โอเค นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สะดวกค่ะ เหมาะกับในยุคสมัยนี้นะคะ แข็งแรงแล้วก็รวดเร็ว โอเคค่ะ เดี๋ยว ถ้าเสร็จเรียบร้อยเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ